พาชมรถเข้าใหม่ค่ะ คันนี้เป็น Toyota Revo เครื่องใหญ่ไมล์น้อยปีใหม่มากนะคะ คันนี้มากับเครื่อง สองจุดแปด Entry สวัสดีค่ะ พบกันกับอ้อค่ะ เสรีไทยรถสวยนะคะ วันนี้พาชมรถเข้าใหม่ค่ะ คันนี้เป็น Toyota Revo เครื่องใหญ่ไมล์น้อยปีใหม่มากนะคะ คันนี้มากับเครื่อง สองจุดแปด Entry นะคะ หน้าใหม่สุดหล่อนะคะ หน้าหมูป่าแบบนี้นะคะ ยอดนิยมมากๆเลยนะคะ มากับสีเทาดำนะคะ เครื่อง สองจุดแปด นี่เลยนะคะ คันนี้อยู่ที่ สองร้อยสี่ แรงม้า แรงมากนะคะ ใส่แม็กเวล ห้า ก้านแถมให้นะคะ เบิกใหม่ค่ะ สติกเกอร์ยังไม่หลุดลอกไปไหนเลยนะคะ และใส่เพลาให้ใหม่ด้วยนะคะ คันนี้เหมาะมากๆนะคะ สายล่องสายแบกสายบรรทุกค่ะ บรรทุก ห้า ตันจุกๆค่ะ เราใส่เพลาให้ใหม่ค่ะ มากับยางมิชลินนะคะ เอ็กซ์ ซี ดี ทู คู่หลังที่แถมให้ไปด้วยนะคะ แล้วก็คอกที่สูงเมตรแปดสิบค่ะ ลงเล่มให้เรียบร้อย เดี๋ยวอ้อจะพาไปดูช่วงล่างพร้อมกันเลยค่ะ คันนี้นะคะช่วงล่างนะคะ ในส่วนของแหนบหนานะคะ ยี่สิบ มิลนะคะ โอ้โห แถมให้แบบนี้นะคะ ติดตั้งให้ลงเล่มให้เรียบร้อยตรวจวิศวะแล้วนะคะ แล้วก็โช้คสี่ต้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาแหรกตรงเตงสกีค่ะ รัดแน่นหนามากนะคะ แล้วก็ดามกระบะล่างให้เรียบร้อย คันนี้นะคะ แถมคัดท้ายช่วงด้านหลังให้ด้วยนะคะ แล้วก็แม็กไลเนอร์นะคะ ก็คือมากับ Toyota ป้ายแดงเลยนะคะ เดี๋ยวอ้อพาไปดูภายในนะคะ รถคันนี้ค่ะ แล้วก็เครื่องยนต์ค่ะ ตามอ้อมา คันนี้นะคะ เลขไมล์นะคะ มาเพียงแค่ ห้าหมื่นเก้าพัน กว่ากิโลนะคะ คันนี้ลำดับเดียวป้ายแดงนะคะ แล้วก็แต่งหัวเกียร์ให้ โอ้โห โคตรเท่ ใส่ขออภัยค่ะ เครื่องเล่นนะคะ แบบทัชสกรีนนะคะ แบบใหม่แบบนี้เลยนะคะ ภายในคุมโทนด้วยสีดำโคตรเท่นะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะอ่าแล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์นะคะ ประแจนะคะ ของแถมต่างๆนะคะ แล้วก็มีให้ครบเสร็จสรรพเลยนะคะ เดี๋ยวอ้อพาไปดูเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวแกะตรงนี้ให้พ่อแม่พี่น้องดูก่อน โอ้โห มันใหม่มากพ่อแม่พี่น้อง ไม่รู้จะแกะออกไหมนะคะ นี่ เห็นไหมคะว่าเม็ดอาร์คนะคะ กลมเดิมแบบนี้คือปั๊มมาจากโรงงานก็คือมากับเกรดรุ่นป้ายแดง สติกเกอร์ด้านข้างนะคะ เติมลมนะคะ มอกอยู่ครบหมดทุกมุมนะคะ เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันด้วยค่ะไปก่อนส่งมอบนะคะ จะมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายบำรุงรักษารถยนต์นะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทำความสะอาด แล้วก็เปลี่ยนของเหลวให้แบบนี้เลยนะคะ รถทุกคันนะคะ คัดคุณภาพรับประกันหลังการขาย แล้วก็มีบริการนะคะ ช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีก สอง ปี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของ Lemon Egg นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นแผ่นกันความร้อนนะคะ ด้านบนนะคะ ฝากระโปรงก็เดิมนะคะ สติกเกอร์ยังอยู่ครบ แผ่นเพจอยู่ครบนะคะ รับรองได้เลยว่าคันนี้เครื่องเดิมๆ แน่นอนค่ะ คิดถึงรถมือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยไว้ใจอ้อนะคะ คันนี้มากับราคานะคะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ จากปกติ หกแสนเก้าพัน บาทค่ะ หั่นราคาสุดพิเศษค่ะ และยังมีโปรช่วยผ่อนถึงปีหน้าค่ะ โทรค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า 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 ศูนย์ สี่ สี่ ค่ะ วันนี้อ้อต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ เจอกัน อี พี หน้าค่ะ